ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับโจแจ๊บ
สวัสดีค่ะ เบ็ตแจ๊บค่ะ
มองแจ๊บครับเอ๊
เอ รอบนี้ สิบ อันดับขี่สัตว์
ขี่สัตว์
ขี่สัตว์ อะไรก็ตามที่เป็นของเล่นขี่สัตว์ เรามาจัดอันดับ
ขี่ ขี่พาหนะที่เป็นสัตว์
ครับ
สิบอันดับขี่สัตว์สุดเท่
เออ
ของโจ
ใช่ ส่วนตัวอีกแล้ว
ส่วนตัวอีกแล้ว
อ๋อ
อันดับ สิบ ครับ โชโคโบ
โชโกโบของ Final Fantasy
ใช่
อ่า
อันนี้เป็นของเล่น อันนี้จากภาคอะไรคุณ
ไม่แน่ใจว่าใช่ Final Online หรือเปล่านะ
เออโชโคโบอันเนี้ยเขาดีไซน์เป็นสมจริงและไอโชโคโบที่เราเห็นเห็นกันจะเป็น
ไม่แน่ใจ
เอส ดี น่ารักน่ารักซะมากกว่า
มันก็เป็นอย่างนี้ทุกภาคจะ redesign ใหม่เลย
ใช่ แล้วตัวนี้ก็จะมีจอมเวทมาขี่ พี่ไม่รู้ตัวอะไรจริงๆว่ะ เนี่ย แต่เป็นจอมเวทมีคาถา และงานของ Square Enix ไล่เฉดมาดีเลย
อ่ามี part ให้ขยับได้
ใช่ แล้วผมชอบขาตั้งขาตั้งมันเป็นตัวเลขเจ็ดใช่ไหม
เกอร์ ครับ
แล้วก็จุ๊บเข้าไปใต้เอว
อ่
มันรองรับพอดี
ใช่ใช่ผมว่า
า
โครงสร้างเลยเนาะ
อย่างเงี้ยแข็งแรง
คือ Final เนี่ยโจโกโบเขาเรียกว่ามาสคอตเลย
ครับ แล้วก็งานอันเนี้ยจุดขยับดีมากดู
อ่ากงลงกงเล็บ
สวยเลย
อ๋อเล็บมันขยับได้ด้วยปะ
อืมเพื่อปกติโจโกโบมันจะทำออกมาไม่ค่อยเป็นงานขยับละเอียดขนาดนี้ส่วนใหญ่จะเป็นงานแข็งๆนิ่งๆไว้
ใช่ นิ้วขยับได้ ไม่มีอ่ะมีมีตัวนี้เลยใช่มีตัวนี้เลย
อ่า
อ๋อ
สามารถเอางานอื่นๆมาขี่ได้นะ
โอ้
ครับ
แต่งานที่ตรงรุ่นก็คือจะเป็นตัวนี้
ตัวเล็ก เอส ดีไอตัวนี้อ่า
ใช่ แถมนิดนึงไหนๆก็มา Final แล้ว ตัวนี้ชื่อโอดินใช่ไหม
เทพโอดินอ่า
อ่าขี่ม้า
ม้าหกขา
ครับ
ครับผม
ดูขาแม่งล้นๆเห็นปะ
ทุกภาคโอดินจะเป็นม้าหกขาหมดแล้วก็เป็นดาบสายฟ้าเอ
เออนี่ดูโอ้โหเราเคยเอามาขายที่ร้านด้วยนะ
อ
ไปตัวแรกๆเลย
ครับผม
เหรอ
อืมมาโอดินสวยดี
สวยสวย
มีความเป็นกาโร่อยู่นะ
หนูงงทำไมพี่ไม่เอาวันนี้เป็นอันดับสิบไปเลย
ผมชอบโชโกโบะอ่ะ
ชาช
เหรอ
ไอโอดินแถมไง
โกโบ
เออ
แต่มันก็อยู่ในไลน์กันโอดินรู้สึกจะไม่ผิดจะเป็นเพอาร์ต
ไปอาร์ตใคร
เพอาร์ตใคร
อ่า
ใครอะ
ของใคร ของฉันเอง
ต่อมาอันดับเก้าครับผม
ครับ
Warhammer ครับ Wolf Lord on Thunder Wolf เป็น
Warhammer
Wolf Lord ขี่หมาสายฟ้า
อ่า
อันนี้คืองาน original
ตัวเป็น miniature เล็ก
ใช่ เป็นพลาสติก kit ตัวแค่นี้
ๆครับ
อ่า จะเป็นเผ่าเผ่าหนึ่งที่จะขี่หมาอวกาศอ่ะ
ครับ
แล้วก็สู้กัน ไอหมานี้ก็ดุ นอกจากขี่หมาแล้วเนี่ย มันยังมีขี่ยานและเอาหมาลากอีก
โอ้คนนี้ทารุณกรรมสัตว์เลยอาหมารักเรื่อง
ใช่ ตัวนี้มีชื่อนะ ชื่อว่าโรแกนกริมนาออนสตอมไรเดอร์
ชื่อออกไวกิ้งไวกิ้งหน่อยเป็นยานเหมือนคล้ายๆพวกเทพไวกิ้งเลยลอยได้
ยาวเชียว
ใช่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  แล้วก็วันเวลาก็ผันผ่านมาทำให้จอยทอย
จอยทอยอีกแล้ว
อ๋อจอยทอยออกใหญ่
นี่
จอยทอยอีกแล
เลย
ออกใหญ่เล้ยสามสิบสาม
ว
เซนนะ
อู้
Space Wolf เหมือนเดิม พร้อม jetpack พร้อมโล่ ปืน blaster ดาบเลื่อยมือเปลี่ยนอีก
ครับผม
สาม คู่
อี
นี่
อี
ขี่อย่างนี้เลย แล้วด้วยความจอยทอยอ่ะ ขาเป็นเหล็กครึ่งหนึ่ง
ครับ
อ่า แล้วในซีรีส์อื่นๆ มันจะมีตัวอื่นมาขี่อีกนะ ไม่ได้มีแค่ตัวเดียวนะ
เอามาขี่ได้
อ่า แล้วนี่นี่มีนี่ด้วย ฟังเพลงฟังเพลง
หูหูฟังหูฟัง
สวยผมผมชื่นชอบเป็นการส่วนตัว
สวยสวย ช่วงนี้รู้สึกคุณชอบ Warhammer Joy Toy ได้ทำอะไรอย่างนี้บ่อยก็เป็นส่วนตัว
ช่วงนี้ผมทำ Warhammer บ่อย
อ๋อทำ Warhammer
เออ
มีความอิน
อ่า
เฮ้ยทาง JAB Custom Toy นี่เปิดรับ Warhammer ยัง
เต็มสูบ
อ่า
add มาไลน์ at JAB Custom Toy นะคะ เดี๋ยวดูงานเดี๋ยวเบสขึ้นรูปให้ดู
นี่โป๊ะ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 เออ ต่อไปอันดับแปดขี่ม้าในประวัติศาสตร์ขบวนการห้าสีเนี่ยขบวนการห้าสีเคยขี่ม้า
เฮ้ย
อ่า
หนึ่งในนั้นคือโอเรนเจอร์
จริงเหรอ
ดัช ดัช
โอเรนจาใช่ขี่ม้า
ขี่นั่นจ้า โอ้ย
เฮ้ย
เฮอริเคนเจอร์ก็เคยขี่ม้า
เอเคขี่ม้า
เฮ้ย
แปลกนะผมว่าแปลกนะ
มันมาเป็นแค่ตอนสั้นๆปะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
แต่ที่ผมจะเล่าเนี่ยขี่เป็นเรื่องเป็นราวเลย
เหรอ
อ๋อ
คือขบวนการคอสมิกกิงกาแมนเห็นไหมว่า
กะ จริง
ใช่
ยิงกาแมน
เอาเท่าไหร่เดี๋ยวโอนให้
<laughs> เราไม่แค่นี้ได้ตังค์เลยเหรอ
ถูกใจถูกใจ
ถูกใจพี่เราทำตัวเหมือนอะไรรู้ปะเหมือนตอนเด็กๆอ่ะที่เราเจออาเจอญาติเจออะไรอ่ะถ้าเราร้องเพลงตอนเด็กๆแล้วเขาจะให้ตังค์อ่ะตอนนี้
เขาหลอกหลอกให้ให้ตังค์เออเขาหลอกให้เราทำงั้นอีก
และ
ตอนนี้พี่โจเริ่มเป็นเหมือนกัน
และดูดูดูม้าเขาใส่ชุดเกราะนะครับ
อ่าทำพ็อปให้ม้าด้วย
นี่ใส่ชุดเกราะนะครับ
หลากสี
แล้วภาพผมหาชัดสุดได้แค่นี้แหละมันเก่าอะนะขบวนการแรกๆเลี้ยงหมา
เฮ้ย
อ่า
ไม่ได้ขี่หมา
เดนจิแมน
เดนจิแมนเก่งมากครับผม
เออว่ะเพราะว่ามันมีโมเดล
อ่ะ
ใช่โมเดลหมา
เป็นหมา
อ่าใช่อยู่ในกล่องบล็อกรวม
อยู่ ครับ
ใช่
สีแดงล้วนมันจะออกมาสองบล็อกบล็อกล่าสุดที่ออกเยอะที่สุดอ่ะจะแถมหมาเดนจิแมนด้วย
เออแต่มันไม่ได้ขี่ขี่ไม่ได้นะ
เอีย อะไรขี่ไม่ได้เป็นเพื่อนเป็นเพื่อน
ขี่ไม่ได้แค่ แค่เลี้ยงแค่เลี้ยงขบวนการคอสมิกกิงกาแมนฉายทั้งช่อง ไอ ที วี เช้าเช้าเรื่องนี้ผมทันดูก่อนไปเรียนพิเศษเนี่ยตอนนั้นมาอยู่กรุงเทพแล้ว
อ่า เสาร์อาทิตย์นะ
โอ้โหต้องเสพ
เออ
ต้องเสพกิงกาแมนก่อน
ไม่งั้นเดี๋ยวคุยกับเพื่อนไม่รู้เรื่อง
ใช่นี่ของเล่นนะครับเป็น action figure กิงกาแมนมาพร้อมม้าของเขา
อายา
อันเนี้ย ตอนแรกอ่ะผมเข้าใจว่ามันสีขาวแล้ววันเวลาผันเปลี่ยนไปกลายเป็นเหลืองไม่ใช่
มันเหลือง จริงๆมันเป็นตัวสีเหลืองอย่างนี้
ใช่
สีครีมครีมนี้อยู่
อ่
ใช่ม้ามี
แล้ว
า
หลายสีเพิ่งรู้เหมือนกันเข้าใจว่าม้าขาวมาตลอด
ครับ อ่า
อ่าอันนี้สีน้ำเงินตัวนี้ดีไซน์มาจากลิง
ครับ อ่า
ลิงกอริลลาอวกาศ
จำได้
สีแดงอ่าสีแดงก็มีม้าสีขาวสังเกตว่าใส่ม้าใส่ชุดเกราะมีดาบมีอาน
ม้าขาว
นิดหน่อยแต่มันไม่ได้ทลายฟอร์มม้าขนาดนั้นเนาะม้าก็คือยังม้าอยู่
ใช่ใช่ ใช่
เรียบๆอยู่
สีเหลืองก็เป็นม้าสีน้ำตาล
อ่า
สีชมพูก็เป็นม้าสีน้ำตาลสีเขียวก็เป็นม้าสีดำ
เอ๋
ทำไมเท่คนเดียวอะ
แถมนิดนึงไหนๆก็ขี่สัตว์แล้วกิ้งกาแมนหุ่นยนต์ก็เป็นสัตว์มันก็ขี่สัตว์เหมือนกันในเรื่องจะเป็นนี่คุณเห็นอันนี้ไหม
แถม
ครับ
ไอ้กอริลลาเนี่ยเป็นขนๆเลยนะ
อ่า
สัตว์ทุกตัวเป็นขนหมดเลยนะแล้วก็ออกเป็น soft มา
อ๋อ
และไอ้ สัตว์พวกเนี้ยพอเวลาเขาจะรวมร่างเป็นหุ่นยนต์น่ะ
ครับ
มันจะมีแสงมาเคลือบกลายเป็นเหล็ก
เป็นเลขใช่
อื
อ่า
เอาจริงจะบอกว่าตอนเด็กอ่ะมันมีตัวหนึ่งที่ผมแบบในกิกาแมนอ่ะฝันร้ายพี่
ม
ตัว
ตอนเป็นเวอร์ชันสัตว์ขนอยู่
ตัวอะไรจ๊ะ
ตัวสีชมพูพี่
ไอตัวนี้ใช่ไหม
ใช่
มันเหมือนแมวแต่มันน่ากลัวเนาะ
มันน่ากลัวพี่คือไอ้ตัวเนี้ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยว
ใช่ใช่ใช่
มันคือตัวอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันน่ะมันเป็นเหมือนสิงโตเหมือนผสมแมวเหมือนสฟิงค์อะไรอย่างเงี้ยปนๆ
คล้ายสฟิงค์ อ่าใช่
เออ
กันเออแต่ขนมันน่ากลัว
แต่ผมรู้สึก ออกสึกว่าน่ากลัวใช่ใช่
แล้วก็ของเล่นก็ทำออกมา
อ
อ๋อของเล่นอีก
ใช่ผมจะบอกว่าไม่ถูกนะครับ
่า
หรอเซตนี้ไม่
แรมาชุดนี้แร
เซตเซตนี้ rare rare เลยอันนี้หลายพัน
แต่พูดถึงเราเห็นแต่เวอร์ชันหุ่นยนต์เยอะเวอร์ชันที่เป็นสัตว์ที่เป็นชุดโฟมยางเนี่ยไม่ค่อยได้เห็นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวว่าจะเอามาขายอยู่
อ่า
เออ
ลองดูมีใครสนใจไหม
แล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 
แลแลอยู่แล้วก็ในเรื่องเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนิดนึงไปอ่านบทสัมภาษณ์มาคนออกแบบอ่ะเขาบอกว่าเขาคิดว่าไอเนี่ยมันเป็นสัตว์จริงๆพอมันเป็นหุ่นยนต์น่ะมันก็ไม่ควรรวมร่างแบบถอดตัวถอดแขนถอดขา
จัดมาแล โอ้โห ไบโอไบโอ
เขาบอกว่ามันจะทำลายความรู้สึกของเด็กเช่นบางเรื่องมันถอดหัวออกไปเลยอย่างเงี้ยเด็กจะคิดว่าอ้าวคิงคองแล้วหัวขาดเหรอหรืออะไรเงี้ย
อืม อืม
เขาก็เลยใช้การพับการสไลด์การอะไรแทนจะไม่มีชิ้นไหนถอดเลย
อ่
อ๋อ
อ่า
าเป็น mechanic แบบนี้เท่เท่
ใช่อันดับแปดอันดับแปดกิงกาแมน
ครับ
มาต่อมาอันดับเจ็ดนะครับอันดับเจ็ดนี่เป็นภาพยนตร์แอนิเมชันคลาสสิกรู้จักไหมครับไดโนไรเดอร์
ไม่รู้จักเลย
เออ
ไดโนไรเดอร์เล่าให้ฟังไดโนไรเดอร์เนี่ยเคยฉายที่บ้านเราเนื้อเรื่องมันเกี่ยวกับเอาชุดเกราะไปใส่กับไดโนเสาร์สอง
ไม่รู้จัก
เออ
ฝ่ายแล้วสู้กันสมัยพี่เด็กๆเลยอ่ะพี่ป่วยอยู่โรงพยาบาลมันจะมีห้องพิเศษห้องพิเศษไฮโซอ่ะมีเด็กคนนึงเปิดประตูมาแล้วห้องมันจะสวยๆพี่นอนห้องห้องพิเศษเหมือนกันแต่มันไม่ใช่ห้องพิเศษไฮโซอ่ะแล้วเขาเปิดไดโนไรเดอร์อยู่
เออ
อ่า
พี่ก็ไปเกาะกระจกดู
อ๋อไปก่อนนะจากดูห้องอื่นเขา
ใช่
อ๋อเดี๋ยวนะแค่นั้นเองเหรอแล้วพี่จำได้มันจนถึงวันเนี้ย
เลย ใช่
อืม
ไม่ไม่แล้วแล้วก็ไปหาดู
อ่า
อ่าอ๋อมันฉายทีวีทั่วไปคือไดโนเสาร์ในเรื่องอ่ะมันมีหลากหลายอ่ะผมยกตัวอย่างนะอย่างไอตัวเนี้ยมันเป็นไดโนเสาร์ที่แบบไม่ได้สายโจมตีอ่ะ
อ๋อ
ครับ
มึงก็ขนคนไปใช่ไหมติดปืนติดเจ็ตอย่างคอยาวอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
ตัวมันใหญ่ใช่ไหมของเล่นก็จะมีที่เก็บคนใส่จะลงจรวดที่คอที่อะไร
โอ้ย
ไอ้เท่อะดีไซน์
เออยิงนกได้อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยสวยนะ
ถวย Motorized Walking Action แปล
เดิน
เนี่ย
ว่ามันเดินได้ตัวนี้นี่ไทรเซราทอปก็มีปืนและยิงตะขอไปจับแล้วมีเชือกของเล่นก็มีจริงๆ
ได้
อ๋อ
เอ้ยสวยดี
T-Rex นี่ก็มีหน้ากากขับขี่ข้างหลังอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยดีไซน์เฉยๆแต่
เฮ้ยเท่นะ
ไอ้ดีไซน์อย่างเงี้ยเหมือนผมเห็น
เท่อยู่
Toy Story ภาคพิเศษจะเป็นภาคฮาโลวีนมั้ง
อ่า
เอาดีไซน์คล้ายๆเนี่ยไปล้อเลียน
มันดังไหมอันเนี้ย
อ๋อ
ดัง
ดังมากในฝั่ง
เหรอ
ดังดังดังนี่ดูภาพก่อน
โน้นนะ โอ้ยภาพประกอบอิลานอย่างสวยอะ
สวยไหม
เหรอ
สวย
เออเป็นบ้องบ้องอยากขี่ตัวอะไรครับ
สวยสวย
โอ้ยผมเหรออยากขี่คอยาวพี่
คอยาวเบ็ดอะเบ็ดอะ
เฮ้ยบุญหนูอยากลองขี่นกดูอะ
นี่นะเทราโนดอนนะ
เออเออ
ผมชอบคอยาวมันแบกไอ้ข้างหลังใหญ่ๆดีอะ
เออ อ่าผมอยากขี่ไทรเซราทอปอยู่ข้างหลัง
มันดูไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ดูตัวไทรเซราทอปดิ
ไม่ไม่มีตัวอะไรปลอดภัยเลยยกเว้นคอยาวมึงอะ
เออแต่ถึงบอก
คอยาวดูมึงปลอดภัยสุดแล้ว นี่มาดูของเล่นกันของเล่นเนี่ยไอตัวเนี้ยจะคล้ายๆจระเข้ไม่รู้สายพันธุ์อะไรเลยนะมันสามารถกางเกาะหุบเกาะได้
เย
เอ
โอ้
็ด
ไทรเซราทอปว่ากางเกาะหุบเกาะได้นะ
ครับ
กางมาเป็นปืนอันเบอร์เริ่มเลยนะมีมอเตอร์เดินได้ด้วยนะเวอร์วังอันนี้ก็จะเป็น collector ของทางฝรั่งเขา
โอ้ โหนี่จะหลายตังค์แล้วยุคเนี้ย
โอ้โหกูไปเช็คราคามาแล้ว
ครับ
แพงปะ
ซื้อไม่ได้เลย
แพงหมดเลย
ถูกๆของไม่ครบก็ หกพัน เจ็ดพัน แล้ว
โอ้
เออ
คือของตำนานยุคนั้นนะนะ
ตำนานตำนาน
เนี่ยดูคอยาวตัวยังใหญ่อะ
แต่มันสวยจริงนะเวทว่า
ใช่ของเล่นมันมีเผ่าคนป่ามีขี่แมมมอสอะไรอย่างอันนี้อันนี้เกินเกินภูมิผมแล้ว
อ่า
เออแต่ก็ save มาให้ดูว่ามันมีอะไรแบบนี้นะนี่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 อันนี้อันนี้ตรงภูมิผมนี่ทีเล็กสวยชิบหายบ้อง
อืม
สวย ยุบยับเลยนี่กดจุฬาเลยเนี่ยกดจุฬายุคแรกเลย
เออ เออเอาจริงๆนะผมอยากได้ทีเล็กคอยาวไทรเซราทอป
โอ้ไทยชอก็เท่
นะเอาตัวใหญ่ๆ
ใช่ใช่เอาจริงเอาแม่งมาทั้งกระดานเอาหมดเลยโอ้ดูตัวนี้ดิ
ดูดิสวยไหม
บอนโตซอรัสบอนโตซอรัสเป็นคอยาวพันหนึ่ง
คอยาวอีกพันหนึ่งอันนี้โฆษณาของเล่น
นี่
กล่องใหญ่อยู่นะ
กล่องใหญ่ครับกล่องใหญ่
ตอนเด็กผมเชื่อต้องมีเด็กหลายคนกรี๊ดบอกพ่อครับจะเอาตัวคอยาวกลับบ้าน
โอ้ ไดโนเสาร์เดินได้ด้วย
เอ้ยอยากได้เท่อยู่เท่
แต่หนูชอบนะมันมันคือไดโนเสาร์เลยอ่ะไม่ได้
ไดโนเสาร์ใส่เกราะเลย
อันนี้ขี่หลายตัวนะ
ดัดแปลง
อืม
อันนี้ทั้งขี่ทั้งขับด้วย
ทีเล็ก
ครับ
คนก็ขี่ไป
อุ้ยหนูอยากเห็นของจริงเลยว่ะนี่ใครอยากได้ไหมคะติดตามเพจ JAB Studio ไว้นะคะเพราะว่าจะเอาเข้ามาอยู่เอาไหม
เอามาเอามาถ้าเจอเอามาอยู่แล้วดูหูสวยมาก
อ่า
พี่ว่าจะมีคนรู้จักไหม
มีดูความสวยงามของมันสิดูตาแป๋วๆของมัน
เป็นคนคิด mechanic ยุคนั้นก็เก่งนะ
อืม
ทำของเล่นดีไซน์อย่างเงี้ยได้เทคโนโลยียุคนั้นนี่ถือว่าไม่ธรรมดานะ
ใช่ ใช
ย้อน่กลับไปกว่าจะหล่อบล็อกจุดขยับอะไรอย่างนี้
ครับก็ถือว่าเป็นสัตว์ขี่ที่ผมภูมิใจนำเสนอในอันดับเจ็ดครับ
ครับผม
สวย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 
ต่อมาอันดับหกดันใบรู้จักไหม
รู้จักรู้จักไอ้หุ่นที่มันคล้ายๆมีปีกเหมือนแมลง
ใช่
ชีวภาพชีวภาพหน่อย
ใช่พออันดับลึกๆเนี่ยผมเริ่มหาข้อมูลลึกขึ้น
ลึกขึ้นอืม
อ่า ดันใบเนี่ยมันคือหุ่นยนต์ที่ดีไซน์มาจากแมลง
อ่า
เวลาขับเนี่ยจะกึ่งกึ่งหุ่นยนต์กึ่งกึ่งชีวะอืม
คล้ายๆไกเวอร์นิดนึงไกเวอร์หุ่นยนต์น่ะอ่าเนี่ย
ใช่ใช่ใช่นี่
หรอ
ดันใบ
หุ่นเป็นแบบนี้เลย
แต่จริงๆมันต้องดิบกว่านี้ป่ะอันนี้ใหม่ๆแล้ว
ใช่ เวลาบินมันจะกระพือปีกแล้วก็มีเจ็ตนะ
โอ
อ่
้
แล้วก็จะปล่อยเป็นละอองผงเหมือน
า
ผม
ที่
ผีเสื้อป่ะ
เวลาผีเสื้อบินแล้วมันมีผงมี glitter อ่ะเหมือนกันอ่า
ใช่ ดันใบ
ดันใบใช้ดาบสู้กันนี่มี fairy ด้วย
อ่า อ่า
อ๋อ
อ่าชุดก็จะกึ่งๆแบบว่าอีกนิดนึงก็ชีวภาพแล้วนี่
พูด นี่นี่ผมจำเวอร์ชันนี้ได้ดันใบ
เออ art art จะเป็นแบบนี้
ใช่ใช่
ออกพลาสติก kit เยอะและที่ผมช็อกที่สุดเลยนะออก เอส ไอ ซี
อู้
อ่า
ผมเคยซื้อมาซื้อสมัยเรียนมหาลัยอ่ะ
ครับ
โอ้นานเลย
แล้วเช็ดไม่เป็นไงสมัยนั้นนะก็เอาแป้งตบๆไปสีแม่งลอกกระจุยเลย
อ้าว
ถ้าสมัยนี้นะโดน JAB Premium Grease กับ JAB Mess Eraser นะ
อืม
งาน เอส ไอ ซี เหนียวๆของคุณนะจะหายไปเลย
อ่าหายเหนียวทันที
ใช่เดี๋ยวผมจะสั่งดันใบมาขาย
ครับผม
แล้วเดี๋ยวผมจะเช็ดเคลือบให้เลยเวลา cockpit เปิดที่หน้าอกกลางออกมาอย่างนี้เลยสวยผมชอบการเข้าการออกในการขี่นะนั่งยองๆแบมือเนี่ยแล้วก็กระโดดลงมืออะไรอย่างเงี้ยผมชอบการขับหุ่นยนต์แบบนี้มากอันนี้คือพลาสติก
นี่นี่
kit แบบเก่า
อันนี้ทำสีแล้วด้วยนะ
ใช่
จริงจะล้นๆกว่านี้หน่อยนี่
ใช่ นี่ cockpit เป็นแบบนี้ตีนเท้าก็จะเป็นแบบเท้าสัตว์อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ชอบมากเลยอ่าต่อมาเป็น
โอ้ยนี่สวยว่ะ
เอส ไอ ซี แล้ว
อันนี้สมควรแล้วที่เป็น เอส ไอ ซี
เอส ไอ ซี ทำปุ๊บก็เป็นปีกแมลงเลย part ใสเลยแต่อันเนี้ยเขาทำเป็น
พาสใส
diorama
เออ
เพื่อทำโปรโมทลงในหนังสืออ่านี่งานจริงเป็นแบบนี้
อ่า มีหัวพระรูปด้วย
เออ
เหมาะกับ เอส ไอ ซี จริงๆต้องมีอย่างนี้หน่อย
คุณเห็นคุณเห็นขวานอันนี้ไหม
ครับ
อันนี้คือเหล็กหล่อดุนๆเลยนะ
อ่า
อ๋อเหล็ก
หนักๆเลยปัญหาของ เอส ไอ ซี คือมือแม่งยังถืออันนี้ไม่ได้
หนักไป
อ้าว
มันหนัก
เขาต่อไม่แข็งแรงพอ
เออเล็บเป็นใส part ใสเกือบทั้งตัวนี่ cockpit อ้าวมามีคนขับชุดชีวีภาพคุกเข่าเปิดได้เอามือคนมายืนได้มีดาบเป็นเหล็กผมบอกเลย
อ
เอส ไอ ซี ดันใบนะเป็นอะไรที่เข้าไทยน้อยคนรู้จักน้อยแต่ถ้าถูกการนำเสนอที่ดีนะมันคือหุ่นที่สวยมากๆอีกตัวหนึ่งเลยครับอ่า
ครับ ดีไซน์ถูกต้องแล้วใส่ตั๊กแตนใส่แมลง
ใช่ผมเลยให้เป็นอันดับหกในใจโจ
อ่าอันดับหกนะครับดันใบ
ต่อมาอันดับห้าครับผม
ครึ่งทาง
ครับ
เทพสมิงไรก้า
อ๋อเทพสมิงไลกานี่เอง
เทพสมิงไลก้าเป็นการ์ตูนยุคผมเด็กๆตอนผมดูเนี่ยไลก้าแม่งก็เก่าแล้วอะแม่งเก่ากว่านั้นน่ะ
อ่า
อืมนี่พระเอกคล้ายๆเซนเซย่าไหมเออคล้ายๆเซนเซย่าเออเทพสมิงไลก้าเนี่ยก็จะเป็นหัวฟูๆอย่างเงี้ยมี
เซนซย่าเออเซนซย่า เป็นไฟเป็นไฟใช่ไหม
อ่าใช่แล้วเขาขี่ม้า
อ่า
ม้าเหล็กอยากเห็นของจริงไหม
อยากพี่
อดทนรอแป๊บหนึ่งให้เล่าให้เสร็จก่อน
ทำ อ้าว เราจะพูดทำเผือ
นี่นี่ในเรื่องขี่อย่างงี้หารูปยากมากเลยนะมันเก่า แล้วดีไซน์ไลก้าจริงๆอ่ะมาจากนักมวยปล้ำชื่อดังของญี่ปุ่นในยุคนั้น
เอาจริงปะเนี่ย
ครับ
อ๋อ
นักมวยปล้ำก็ชื่อไลก้า
เหรอ
เออเนี่ยอย่างนี้เลย
อ๋อเขาแต่งตัวแฟนตาซีอย่างนี้เลยเหรอ
อย่างนี้เลยแล้วก็เอาไปทำแอนิเมชันอ่านี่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 มีงานโปรโมทเมื่อกี้ชุดเขาใช่ไหมพอไลก้าทำเป็นหนังการ์ตูนเขาก็ทำชุดใหม่ให้คล้ายเหมือนในการ์ตูนแล้วก็เอาไลก้ามาโปรโมท
อืม อ่
อ่า
แล้วก็มีท่าไม้ตายชื่อเท่ๆเหมือนในการ์ตูน
า
อ่า
ครับ
อ่า
อินเข้ามาใหญ่เลย
ใช่ไปกันใหญ่ไปกันโตเด็กๆยุคนั้นน่ะเขาจะชอบมวยปล้ำกัน
เออใช่
อ่า
ถ้าสังเกตของเล่นในช่วงชีวิตยุคนึงนะอย่างซามูไรทูเปอร์วิธีเล่นก็เล่นแบบมวยปล้ำจับข้อต่อสปริงตีลังกาใครเกาะแตกก็แพ้อะไรอย่างเงี้ยมันเป็น่เทรนด์ของยุคนั้นวันเวลาผ่านมาใช่ไหมความคลาสสิกก็เลยออกเป็นเทพสมิงไลก้าเป็น
อา ครับ
action figure สิบแปดเซน
เย็ดเค
คุณดูความอลังการผมดูโฆษณาแล้วผมประสาทแดกเพราะว่ามันรกรุงรังมันมั่วซั่วแต่มันชอบมากเราเคยเอามาขายด้วยเอามาตั้งไม่แป๊บเดียวอ่ะมีคนซื้อไปแล้ว
หรอ ก็ว่าไม่
เพราะเพราะว่า
อืม
เห็นเลย
มันสวยจริงๆมันได้ปีเกาะผมไฟดาบได้มือได้ตีนอะไรโอ้โหเยอะไปหมดเลยอะแต่
เออ
effect part มันให้ครบมาเลยอะแล้วสัดส่วนคือดีงามมากๆต่อมามาดูม้ากันม้านี่ก็จะเป็น
ครับ
ดี เอ็กซ์ผมเรียกว่าเป็นเพชรยอดมงกุฎของไลก้าเลยเพราะว่าเราไม่เห็นได้บ่อยๆม้าก็สัดส่วนก็เป็นของเล่นสมัยก่อนแหละต
ครับ คัรับอ่า
นๆหน่อยแต่มีแค่นี้ไม่รีด้วยแล้วก็เอาไลก้ามาขี่ได้ด้วย
มี มีอยู่แค่นี้จริงๆอืม
ใช่และที่สำคัญคือร้านเรา JAB Studio Toy Shop มีไลก้าให้ท่านผู้ชมครบเลยสามตัว
เออมีสามกล่องเลย
อ๋อ
เอ้ยขายไปแล้วปะเนี่ยอ๋อยังอยู่ยังอยู่นี่อันนี้ม้าดูกล่องเบลเลอร์
อ๋อ
นี่ม้าอ่า
เออ
อืม
ของเบสจะถือตัวผู้ร้าย
อ๋อนี่ผู้ร้าย
อ่า ครับร้านเราคัดมาแล้วเช็ด JAB premium grade เช็ด JAB Mess Eraser สะอาดสวย
เดี๋ยวหนูขึ้นรูปให้หนูเคยถ่ายออกมาอยู่
ครับ
ครับ
ข้างในข้างใน
ผม
ครับ
สามันโฟมยังขาวๆอยู่เลย
อ่า
ใช่อ่าอันเนี้ยผมเลยให้อันดับห้าต่อมา
อันดับสี่ครับ
อันดับสี่หนีไม่พ้น
อืม ซอยหุ่นยนต์ไดโนเสาร์
ขี่สัตว์ไหม
โอ้โหเรื่องนี้มันขี่ทุกตัวอยู่แล้ว
เออแต่ซอยเราพูดไปเยอะแล้ววันนี้ผมจะ scope เรื่องแค่การขี่อย่างเดียวคุณเห็นไหมภาคใหม่ๆเนี่ยขี่กันแบบ open air
มันไม่มี cockpit ไม่มีอะไรกำบังแล้วอ่า
ไม่มีเลยนี่พระเอกขี่อย่างนี้เลย
มันเน้นขี่มากขึ้นเลย
อ่าเป็นกูไม่ขี่นะถ้าอย่างเงี้ย
อันตรายใช่ไหม
อันตรายมากนี่อันนี้ซอยภาค
นี่ ภาคแรกสุดเลยตัวเบสไลเกอร์
อ่าเขายังมีกระจงกระจกมาปิดนะ
ใช่นี่เบสไลเกอร์ใช่
อืมคุณเห็นซอยปลาไหม
<laughs>
ซอยปลาสมัยก่อนอันนี้งานเก่านะขี่แบบจับแฮนด์แล้วไม่มีอะไรล็อกตัว
อ่า
ถ้ามือมึงหลุดคือ
หลุดไปเลย
หลุดไปเลย
หลุดไปเลยเฮ้ยมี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 ตัวล็อกว่ะมีตัวล็อกว่ะแต่ตัวล็อกก็โค้งๆนะคือถ้ามึงหลุดตัวล็อกโค้งไปนิดนึงก็ปลิวเหมือนกันนะ
บางตัว อ่ะไม่มันไม่ปลอดภัยตั้งแต่แรกอยู่แล้วไม่ประเด็นคือมึงสร้างหุ่นมาทั้งตัวแล้วมึงสร้างที่ครอบสักนิดจะเป็นอะไรไปวะใช่ป่ะ
ใช่
เนี่ยลงทุนทำขนาดนี้แล้ว
แล้วก็ผมเอาวิวัฒนาการ cockpit ซอยมาให้ดู
อ่า มา
โอ้
อืม
นี่จะเป็นพวกฝ่ายจักรวรรดิจะเป็น cockpit ปิดๆอย่างนี้หน่อย
ครับอ่าแล้วก็จะมีตั้งแต่ปิดทึบเลยมี interface ด้านในกับเป็นกระจกกระจกก็จะมีกระจกเหลี่ยมกระจกมนอะไรอย่างเงี้ยมีหลายแบบอันนี้ก็จะเป็นสองที่นั่งพวกนี้ก็จะเป็นหนึ่งที่นั่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ในสเก็ตเขาก็มีว่าการขี่ซอยขับยังไงผมชอบ sketch design cockpit มาแต่ไหนแต่ไรแล้วผมรู้สึกว่าจินตนาการเนี่ยมันสำคัญมันทำให้เราอินไปกับเนื้อเรื่องได้อย่างเช่นการงอกของแท่นที่ยื่นออกมาอย่างเงี้ยเห็นป่ะแต่การยื่นขาอย่างเงี้ยมันดูแบบ
อืม ขับจ ริง
เออนี่พอคลี่คลายบางอันเนี่ยอีกนิดนึงมึงนอนขับแล้วนะแต่
อ่า
อืม
เขาบอกว่ามันยกขึ้นได้
อ่า
อ่าแอดแอดได้การยกขึ้นมาเนี่ยไม่ใช่ยกทั้งแผงนะจะเป็นเส้นไฮดรอลิกยกขึ้นมาเห็นว่าเส้นบางๆเนี่ยบืดบืดบืดเชื่อมกับกระดูกสันหลัง
อืม
อืม
อืมผมเลยชอบมากเลยอย่างนี้ก็คือเหมือนขี่มอเตอร์ไซค์เลยคล่อมลงไปอันนี้น่าจะเป็นพวกสัตว์ที่แบบวิ่งเร็วๆและได้ feel ขี่ม้าพอในภาพยนตร์เขาก็จะทำสวยขึ้นมีสายรัดมี
อ่า ระบบไฟ
interface เยอะแยะเต็มไปหมดเลยอันนี้ก็
กระจก
กระจกอันนี้ขี่ในป่า
น่าจะเป็นไอตัวแมวป่าของฝ่ายจักรวรรดิ
ใช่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 อันนี้ก็มีข้อถกเถียงกันนะผมไปดูในเว็บบอร์ดของทางญี่ปุ่นเขาบอกว่าซอยอ่ะบางตัวมันกัดกันด้วย
อ่า
หึ
ใช้เขี้ยวใช้อะไรกัดกันนอกจากยิงกันระยะประชิดใช้กัดกันแต่ตัวเนี้ย
ใช่
ถ้ากัดกันปุ๊บคนขับตาย
ใช่
เออ
เพราะมันอยู่ในปาก
ต้องยิงอย่างเดียว
อ่า
ใช่ อันนี้เป็นซอยเดดซอยเลอร์ตัวทำใหม่ของโทมี่เคยเล่าให้ฟังแล้วว่ามันทำใหม่เลยแล้วก็มี detail เพิ่มมากขึ้น
ระบบระบบใบพัดจุดข้อต่อดีกว่าของเดิมเลย
ทำใหม่เลยสวยๆเลยใช่ใช่ใช่
เรียกว่าคนมีของเดิมนี่กรีดนี่แถมตัว
นี่ แถมคนขับให้ด้วยเออ cockpit ก็หน้าตาก็สวยขึ้นและนี่ก็คือซอยรุ่นแรกซอยก้าง
คนขับให้ด้วยใช่ อ่า ครับ
เฮ้ย
ซอยก้างเนี่ยมันคือซอยนะแต่บริษัทรองเท้าหรือบริษัทถุงเท้าอ่ะไปเอามาแก้ชื่อเป็นไดโนเอ็ก
อ๋อจำได้อยู่
อ๋อ
อ่าจริงๆมันคือซอยแต่ถ้าเป็นซอยนะอยู่ญี่ปุ่นกล่องนั้นนะหลายแสน
อ่
เหรอ
เยน
า
ใช่ซอยที่ญี่ปุ่นแพงกว่าเมืองไทยมากๆเลยเนี่ยดูวิวัฒนาการจากไดโนเสาร์ก้างๆเริ่มมีเกราะที่ detail เยอะขึ้นนี่คือวิวัฒนาการแต่ทุกคนยังขี่สัตว์เหมือนเดิมและนี่คือสิ่งที่ผมชื่นชอบเป็นอันดับที่สี่ครับผม
ครับ ผม
อันดับสามมอเตอร์นิวเคลียร์
ว่าและต้องมี
ใช่นี่เลย
ขี่ม้า
นี่กวนอูใช่ไหม
กวนอูม้าไฟ
โคตรอลังตัวนี้บอกเลย
วัสดุเป็นเหล็กผสมพลาสติกเหล็กหนักๆเห็นเขาว่ากันว่ามีสามโลสี่โลนะ
แข็งแข็ง โหแต่เท่มันใหญ่พี่มัน
ใช่
พี่เคยต่อสัตว์ตัวหนึ่งไปแล้วอ่ะตัวนั้นอ่ะ
ใหญ่
อาจูล่ง
จูล่งอ่า
เป็นไงหนักไหม
หนักแหลมจูล่งเนี่ยจะเป็นพลาสติกคิด
ต้องต่อเยอะหน่อย
อ่าแต่อันนี้เป็นงานกึ่งสำเร็จรูปและทำสีมาแล้วกึ่งสำเร็จรูปคืออะไรหัวม้ากับไฟก็เอา part ไฟมาเสียบ
ออกแค่ต่อต่อเลย
เสียบซ้ายเสียบขวา
อ่าไม่ใช่ประกอบ
ไม่ยาก
ใช่
ต่อน้อยหน่อยทำสีมาให้แล้วอืม
ใช่ใช่ใช่แต่วัสดุเป็นเหล็กเหมือนกันแต่ทำสีมาแล้วผมมองว่าถ้าจะซื้อทั้งทีนะซื้อแบบนี้คุ้มกว่า
คือยุคหลังๆผมชอบงานแบบเนี้ยไม่ต้องประกอบ
บ้องหมื่นกว่าบาท
โห
ห้าสิบเซนนะให้หมื่นต้น
โอ้โหเดี๋ยวกำไรมันเหลือเท่าไหร่วะ
จีนวัสดุมันเหลือมั้ง
ใช่ถูก
แล้วม้านะม้าไฟนี่นะเปลี่ยนเป็น
ใช่
part ขนได้อีกนะ
พี่ดูดิมันแถมมาให้แบบบ้าบอดูตรงกวนเลเซอร์ดิโอ้โห
เออ แล้วไอ้ตรงมังกรเนี่ยเห็นไหม
ที่ไหลอะนะ
ที่ไหล่มันงอกเป็นมังกรอีกตัวได้นะแกะออกมาแล้วสไลด์ออก
เยเด้ โอ้โห
โอ้บ้าไปแล้วอันนี้คือดีไซน์ของเขาเอง
ครับ
ใช่ใช่ดีไซน์ของเขาเอง
เนาะไม่มีเนื้อเรื่องอะไรรองรับ
ใช่ครับ
มีเนื้อเรื่องรองรับ
เอามีเหรอ
ก็สแกน คิว อาร์ code ในกล่องก็จะมีแอนิเมชันให้ดู
อ่
อ่า
มีการ์ตูนให้อ่าน
า อ่า
สวยไหม
สวยเพราะคนขับเป็นสาวน้อย
หรอ
อืมเป็นไวฟูไวฟู
เออเราเข้าใจว่าไอ้นี่คือพระเอกใช่ไหมอะไรอย่างนี้ไม่คนขับเป็นสาวน้อยตัวเล็กๆขับอยู่
ใช่ ไวฟูไวฟูหน่อย
อันเนี้ย อันนี้ไม่รู้ใครอ่ะ
ริโบป่ะอ่าริโบริโบ
ริโบริโบอ่ะริโบริโบอ่ะ
อ่า
จะสังเกตว่าม้าเนี่ย body เดียวกันแต่เปลี่ยนสีและ detail
อ่าตรงตรง part ไฟ
เปลี่ยนเกาะเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยอะไรที่เป็นเกาะเปลี่ยนแต่โครงสร้างเดิม
โอ้โหบ้าไปแล้วอะไรเนี่ย
ดู part นี่ดู part ใสนี่ดู part ใส อันนี้ก็หมื่นกว่าบาทนะ
พอประกอบจริงข้อมันค่อนข้างแข็งด้วย
แข็งแรงเลย
ตอนแรกที่เราคิดว่าถ้าเกิดไอ้ทุนใหญ่ๆเนี้ยจะสับแล้วอยู่เปล่า
โอ้โหถือได้อย่างนี้เลย
มือเดียวเลยจริงๆแข็งแรง
เออใช่ ใช่ไม่ต้องห่วงเลย
แล้วเอาออกได้ไหม
เอาออกได้เอาออกได้
ออกได้
โอเค
อ่าดึงแขนดึงขาได้
ออกได้
แต่ถ้าเป็นพลาสติกคิด
ไม่ได้ อันนี้นะใครลังเลไปซื้อซะอันนี้คือลิโป้เป็นพลาสติก kit แผงจำนวนมากแล้วการประกอบได้เทคนิคประหลาดๆเยอะจากงานชิ้นนี้ประกบสไลด์เอาอีกชิ้นหนึ่งมาขัด
อ่า อ่าเป็นการล็อกเก้าสมบูรณ์แบบ
อ่า ใช่คือถ้าใครรื้อทำสีรื้อไม่ได้นะบอกไว้ก่อนนะ
เหนื่อยเลย
คุณต้องแยกทำสีตั้งแต่ตอนประกอบเลยแล้วก็ทุกอย่างเหมือนกันหมดแต่ไม่ได้ทำสีมาแบบเว่อร์ๆเหมือนสองตัวที่แล้วแต่เลขอะไรเหมือนกัน
อ่าโครง
เออ
body เหล็กเหมือนกันโหดูม้าดิม้ายังสวยเลย
ใช่ใช่ สวยมาก effect part อลังการจากเมื่อกี้หมื่นกว่าบาทใช่ไหมอันนี้ สองพัน ไม่ถึง สามพัน อ่ะ
พลาสติกนะ
ครับ
ประหยัดมีอีกราคาหนึ่ง
ใช่
คุณขี้เกียจเสียเวลาก็หลักหมื่น
ใช่แต่วัสดุเกรดพลาสติกคนละเกรดนะไออันแรกดีกว่า
มีไหม อันแรกดีกว่าเยอะเลยก็สมราคาตามนั้นนะครับ
อ่าใช่ ใช่แล้วผมไปเช็คมาค่ายมอเตอร์นิวเคลียร์เนี่ยเขาแยกลายเป็นประมาณสามลายสามก๊กอันนึงหงอคงอันนึงแล้วก็เป็นหุ่นไฮเทค
อีกลายหนึ่ง
อีกลายหนึ่ง
แยกกันสามลาย
ทุกอันมีเรื่องราวมีหนังสือการ์ตูนให้อ่านมีแอนิเมชันให้ดูแต่ต้องสแกนจากในกล่องนะ
อ่า
อะไรประมาณต่อมาอันดับสองครับกาโร่
อ๋อ
กาโร่คีมะ
อันนี้คือจะขี่ม้าของกาโร่
ครับ
เอา
นี
ม้าชื่อ่โกเทนและที่สำคัญคือม้ากาโร่เนี่ยมันมีหลายคนมีสีทองสีดำสีขาวแล้วม้าแต่ละดีไซน์มันยิ่งเวอร์ขึ้นเรื่อย
โอ้โห สวยว่ะ ชอบไหนชอบไหนสามตัวเนี้ยชอบไหน
เอาสีอะไร
ๆสีทอง
สีทอง
ขอสีทองใช่ป่ะ
อืมถ้าขี่ประจำวันนะขอสีทองเลย
อะไรวะมันมีขี่ประจำวัน
มันออกบ่อยสุดใช่ป่ะ
อืมสีทองดูไม่เด่นดี
โอ้พี่ไม่รู้จะเด่นยังไง
<laughs> แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวมานี่
อ่าเป็นดีไซน์
ดีไซน์ก็สวยการเส้นโฉบเฉี่ยวอะไรอย่างเงี้ยคือผมถูกจริตอาจารย์มากวาดที่มาก็ชอบหมดอ่ะ
เป็นเอกลักษณ์ของเขาเป็นดีไซน์ของเขา
ใช่ ใช่แล้วก็ของเล่นก็ออกมาแต่มันไม่แข็งแรงเว้ย
ได้สวยอย่างเดียว
เออข้อหักข้อแตกกระจุยกระจายก็ซ่อมกันไปอืม
แอร์ซีใช่ไหม
ใช่ครับ
เขาเรียกว่าคนเล่นแอร์ซีเขารู้กัน
ก็รู้กัน
เขารู้กันเออ
นี่ม้าขาวม้า
เขา
อืม
ดำ
รู้แต่เขายอมเนาะ
เป็นผมก็ยอมเอาดีไซน์ก่อน
มันสวยจริงๆอืม
แต่เห็นดีไซน์มันอยู่ในกล่องแล้วเป็นคนจะจะไม่เอาเหรอ
นะ
ใช่ไหม
ใช่
เออ
อันนี้กว่าจะจัดได้ท่าเนี้ยกูว่ามีหัก ดาบก็เหล็กดุนๆเลยนะ
เอาจริงผมไม่เชื่อมันจะถือได้นานในการโรยไอ้ดาบเนี่ยขนาดผมให้สคอร์เพอาร์ถือมือมันยังไม่รอดเลย
เออดู
แต่สวยแต่สวย
ท่านี้กูบอกเลยเป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้
แล้วตอนถ่ายโปรโมทมันยังไงวะเนี่ย
ผมว่าน่าจะมี
มึงถ่าย
ลิกเหรอ
น่าจะมี retouch
มึงถ่ายสตูมีลิกมีรีทัชแน่นอน
น่าจะมีเอ็น retouch ออกเออ้
โอ
เอาเป็นว่าถ้าใครชอบดีไซน์ชอบความสวยงามนะกาโร่และม้าทั้งหมดสวยมากใครอยากได้ก็สั่งนะแต่บอกไว้ก่อนนะหักแน่นอน
อ่า ครับผมนี่เตือนกันไว้เลย โอ้โหอันดับหนึ่งอะ
บีทเอ็ก
เอ้
เย้
อ่
ย
ยเพเป้
า วันนี้ผมเอามาป้ายยาคุณโดยเฉพาะว่าคุณขาดอะไร
ไอเรื่อง โอ้ยนี่ผมผมขาดเหรอโอ้ยผมขาดหลายตัวแน่เลยบีดเอ็กเนี่ย
เอาอุ้ย
บีทเอ็กเนี่ยเป็นงานของอาจารย์ที่วาดเซนเซย่าเป็นที่ฮือฮาในยุคนั้นนะอยู่ๆเอ้ยอาจารย์กลับมาวาดว่ะ ตอนแรกวาดการ์ตูนต่อยมวย
อ่า อ่าใช่ใช่
อ่าสุดท้ายมาทำบีทเอ็กแล้วชุดเกราะก็ก้ำกึ่งในยุคนั้นว่ามันเหมือนเซนเซย่าไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ก็เลยขี่สัตว์แม่งเลย
นี่แหละทีเด็ดของเรื่องนี้เลยแต่บีทเอ็ก
แล้วก็จะเป็นเกาะสมัยใหม่หน่อยม้าก็จะเป็น mechanic หน่อยไม่ใช่เกราะโรมันและอันนี้จะเป็นเป็นเหมือนอาจารย์พระเอกนะ
นี่น้องสาวมัน ไม่ใช่น้องสาว
ไม่แน่ใจจำไม่ได้อะแต่เขาเป็นเจ้าของไอ้ตัวม้าบีทเอ็กมาก่อนแล้วก็พระเอกก็มาขี่ก็ถือว่าเป็นงานที่คลาสสิกอยู่ในความทรงจำของผม
คือผมชอบ บีท เอ็ก มากกว่าเซนเซย่าตรงที่แบบว่ามันมีการผจญภัยร่วมเดินทางตามหา
เออ แล้วมันสนุกอ่ะมันเป็นหนัง road trip อ่ะ
ใช่ แล้วก็จบสวยคือผมอะ
มึงดูตอนจบได้ด้วยเหรอ
ไม่ได้ดูจนจบผมอะมีการ์ตูนสิบสามเล่มบีทเอ็กมีพี่
เออ เฮ้ยมีเหรอเฮ้ยไปยืมอ่านบ้างดิ
ครบจบเลย
ยืมอ่านบ้างดีอยู่ไหนอะอยู่ไหนอะ
ได้จะให้อ่านแต่อนิเมะยอมรับว่าดูไม่จบช่องเจ็ดเอามาฉาย
ครับ ครับ
โดนมวยแทรกตลอด
ใช่
โคตรโกรธเลย
ในหนังสือพิมพ์อะแต่ก่อนดูตารางต้องดูในหนังสือพิมพ์กูดูวันนี้มีบีทเอ็ก
อ้าวใช่
กูก็นั่งดูทีวี
รีบกลับบ้านมาจะได้ดูบีทเอ็ก
ไอสัตว์ ถ่ายทอดสดมวย
มันจะได้สู้กับลาฟาเอลอยู่แล้วบีทลาฟาเอลอ่ะเออบีทเอ็ก
แล้วก็มีร่างทองด้วยนะ
อันนี้จะเป็นตอนท้ายแล้วเป็นร่างทองร่างทองต้องทาการะเท่านั้น
มีย่าง
ไอ้ตัวนี้ยัง
เฮ้ย
บีทเอ็กมันจะสึกทาการะมันจะออกมาสองรุ่นมั้งถ้าจะไม่ผิดแล้วจะมีรุ่น
ไซส์เล็กไซส์ใหญ่
ไซส์ใหญ่จะมี port เปิดเครื่องยนต์ได้
นี่ตัวนี้เคยเห็นไหมกูก็เพิ่งเคยเห็นตอนหาข้อมูลนี่แหละ
อ่า อันนี้ คือมันจะเหมือนสัญญาที่ระหว่างทางก็จะเจอบอสแต่ละด่านแต่ละด่านแต่ละด่านอะไรอย่างนี้ออกไปยังตัวนี้หายากเอาจริงนะผมบอกเลยในซีรีส์บีทเอ็กอะไอพวกพระเอกเนี่ยหาง่ายไอพวกตัวยิบย่อยระหว่างทาง
ครับมีย่าง หายากมาก
หายาก
แล้วดูปีกขยับได้พึบพับเลยนะ
แต่ขยับได้น้อยพี่ขยับได้นิดเดียวไอตัวเนี้ยไอตัวโจ๊กเกอร์ระหว่างทางจะเจอผมมาบ่อยแล้วก็สุดท้ายเป็นผู้ร้ายกลับใจ
นี่ อ๋อเหรอ
ใช่ใจ
แต่ชอบตรงมันมันยืนขี่ว่ะ
ใช่มันจะยืม
โอ้โห
โคตรเฟี้ยวเลยอ่ะ
ใช่นี่ผมมีตัวนี้
จริงปะเนี่ย
ในเรื่องอันนี้คือบีดลาฟาเอลมั้งคือบอสใหญ่สุดเลยจะเป็นสองพี่น้องใช่
จริงปะเนี่ย รู้ป่ะไอ้กล่องนี้แพงสุดเลยเนี่ย
ใช่ผมมีตัวนี้ผม
สองหมื่นกว่าเลยนะ
ผมมีกล่องนี้อยู่
บาทนะไม่ใช่เยนนะ
ผมมีกล่องนี้อยู่อยู่ในกล่องนี้ครบๆเลยแต่มันจะมีจุดอย่างหนึ่งถ้าคุณเก็บระยะยาวอ่ะไอ้ทองไอ้ตรงเนี้ยคุณต้องเข้าใจก่อนใน body ตรงเนี้ยไอ้ตรงหัวกับตัวมันเป็นโครเมียมชุบแต่ไอ้ภาพโปรโมทคุณจะคิดว่ามันเป็นสีทองเดียวกันแต่จริงๆอ่ะไอ้ตรงเนี้ยมันเป็น
ทองน้ำตาลน้ำตาล
นั่นมันใช่มันเป็นยางแล้วก็มันจะเสื่อมไปตามเวลามันจะไม่เงา
อ่า
วัสดุมันจะคนละแบบกัน
ครับผมแต่ที่ผมใฝ่ฝันเลยนะ
นี่ บีทแม็ก
ผมอยากขี่เต่า
อ๋อบีทแม็กในเรื่องอ่ะมันโกงสุดจริงๆอ่ะบีทแม็กอ่ะคนขี่จะไม่ใช่ไซส์นี้นะมันต้องใหญ่ๆเลย
โอ้เต่าแม่งใหญ่เท่าตึกอ่ะ
เหรอ
เอางี้บีสี่ตัวมันเข้าไปได้อ่ะเป็นฐานทัพเลย
เออเป็นฐานทัพใช่
เป็นที่รักษาเป็นที่ซ่อมด้วยเป็นอู่เป็น
ใช่
นี่
การาจ
คืออันดับหนึ่งคืออยากขี่ตัวนี้
อยากขี่ตัวนี้อยากขี่
ใช่
อ๋อ
เต่า
แล้วในแก๊งอ่ะบีทแม็กนี่คือเป็นคนที่ฉลาดสุดในกลุ่มแล้ว
เต่าใหญ่
ใช่
อ่า
ชิริวชิริว
ใช่จะถือคาถาอยู่อ่า
เออตอนมันโผล่มาดูกลิ่นเลยแม่งชิริว
ชิริวใช่ไหมโลด
เออแล้วของเล่นแม่งตัวเล็กเฉยเลย
โอ้ยอยากให้มันทำใหญ่วะ
เนาะ
มีไหม
ไม่มีนี่
ไม่มี
เหรอ
บีทแม็กมีแค่ชิ้นนี้ชิ้นเดียวนะครับ
ใช่
ตั้งแต่ออกมา
อันนี้อิคิอิคิ
อีคีอีคีนะ
อิคิ
ก่อน
นี่นกแดง
โฟงมั้งจะไม่ผิด
อ่า
จะใช้เป็นเชลโลเป็นอาวุธอยู่
ครับแล้วก็บีทเอ็ก
อันนี้งานใหม่แล้ว
ลิขสิทธิ์ด้วยนะเป็น action figure
ประมาณ
สองพันกว่าบาท
อ่าถึง สามพันปลายๆอ่าประมาณนี้แล้วแต่ราคาแต่วัสดุมันจะเป็นพลาสติกอ่าแต่มันจะได้ขนาดใหญ่อยู่
เออ ใช่ใช่ ครับ อ่า อ่ะดู detail สมัยใหม่สัดส่วนดีขึ้นแน่นอน
เทปเป้ขยับได้หน้าคมชัด
ใช่
เทปเป้มันหล่อขึ้นเลยนะ
รอโอ้โหเบสนี่คือเทปเป้
โตแล้ว
โฟร์ เค แล้ว นี่คือ โฟร์ เค สุดในบรรดาของเล่น Beat X แล้ว นี่คุณดูเปิดที่จับไม่มี
จอ interface อย่างสวยสมัยก่อนเป็นไง
โอ้โห ทาคาระเต็มที่นะ เปิดหน้าอกมีไฟนั่นคือหรูแล้ว
อ่า
ถอดเกาะข้างได้ นี่เปิด
เปิดหน้าผาก
เออ เซ็นเซอร์ มีตา มีไฟ
มีไฟเทปเป้ action figure ขยับได้เต็มข้อ
เออ นี่มีผ้าสีแดงที่ข้อเท้าด้วย
เออ เลือกที่จะพันหรือไม่พันก็ได้
ใช่ ถือว่าเป็นดีไซน์ที่ perfect ที่สุดแล้ว master grade ของ
ใช่
Beat X เลยค่ายนี้
ใช่
นี่ดูภาพโปรโมทโอ้โหอย่างเท่ ปีกเหมือนต้องกางงอๆได้อย่างนี้เลย
ใช่
ดูมีชีวิตชีวาเยอะ
เฮ้ยสวยจริงอันเนี้ย
ครับสวยจริง ดีใจที่เขาเอามารีใหม่ดีใจ
จบแล้ว
อ่า
เอาขี่ตัวเดียวอะขี่ตัวไหน
ขี่บีทเอ็กขี่เต่าขี่เต่า
จริงมันขี้โกงจริงสบาย พี่ถ้าเกิดขี้ขี่พวก X อะไรเงี้ยมันไม่ได้เชื่อฟังด้วยนะ
เออมันพยศนะ
มันพยศใช่
หรอหรอ
เออ
กว่าจะเอาอยู่นี่ก็
เราต้องซิงกันก่อนเงี้ยเหรอ
ใช
ใช่ใช่ใช่นะ
่
เอาคุณขี่อะไรคุณขี่อะไร
ผมหมอผมอยากขี่ซอยดีกว่า
อยากขี่อะไร
ขี่ซอยนะ
อะ มีความผูกพันต้องเป็นซอยตัวใหญ่นะ
อ่าอ่าอ่า
ไม่เอาซอยแบบเกี่ยงกันต้องมีที่ปิดนะ ไม่อยากหน้าสู้ลมสู้ฝนอยากขี่สบายๆ
เออ เออ ตัวอะไรอะขี่ตัวอะไร
เอาต้าสลัดแล้วกัน
เยเด
เอาใหญ่ๆไปเลย
ขี่บนไหนขี่บนไหนมันมีหัวมีคอมีหน้าอกมีหลังมีหาง
เอาเอาหัวสูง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 
หัวนะหัวกูอยู่ตรงคอได้ไหม
ได้ได้อยากอยู่ไหนให้อยู่
เป็นเรดาร์เป็นเรดาร์เบสอะเบสเบสอยากขี่อะไร
เอ้ยไม่ชอบไดโนเอ็กอะ
ไดโนเอ็กนะอ
เอ็กอ๋อ
เออตัวไหนก็ได้อ่ะแล้วท่านผู้ชมอยากขี่ตัวไหนคะสิบอันดับ
่า
ชอบตัวไหนมาคอมเมนต์มาคุยกันได้
ชอบตัวไหน
เฮ้ยเฮ้ยกรุ๊ปตอนเด็กๆขาดนะใครมีไดโนเอ็กโอ๊ตอวดหน่อยอยากเห็น
อ่ะ เออ
อ่ะแล้วถ้าใครยังไม่ได้เข้ากรุ๊ปตอนเด็กๆขาดไปเข้ากรุ๊ปแล้วโพสต์อวดของเล่น
ครับ
ใช่
กัน
ใช่แล้วใครเปิดเครื่องไดโนเอ็กแล้วเดินได้อยากเห็น
อ่า เอ้ยมาอวดเราได้
เนาะ
ใช่
อ่ะฝากติดตามพวกเรานะครับ JAB Studio ที่ YouTube TikTok ไอ
ครับ ครับ
จี Facebook ได้หมดเลยรักของเล่นต้องดูแลของเล่นด้วย JAB Premium Grace และ JAB Mess Eraser นะ
ครับผม
มีขายที่แอปส้มนะคะ
ครับผม
ใช่ครับ
ฝากร้าน JAB Studio Toy Shop ด้วยค่ะเปิดศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์หกโมงเย็นถึงสี่ทุ่มนี่มีของข้างหลังคุณดูคุณดูคุณ
ตึม
ครับผม
เล็งไว้เล็งไว้
ตึม
ใช่ไม่สะดวกก็ดูในเพจเราได้มีอัปเดตตลอดอ่า
ครับสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ